สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอะไหล่รถไถหลายๆ เจ้าครับ หลายๆ แบรนด์ ที่มันเป็นประเด็นอยู่นะ หลายคนกังวลเรื่องอะไหล่ แล้วก็หลายคนคิดว่าอะไหล่เจ้าที่แบรนด์ดังๆ หลายๆ เจ้าเนี่ย ทำไมอะไหล่มันยังหายากอยู่นะครับ เราต้องแบ่งออกเป็นแบบนี้นะ ในเรื่องของอะไหล่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอะไหล่รถไถ หรืออะไหล่รถยนต์ หรืออะไหล่รถมอไซค์นะครับ เราต้องแบ่งออกเป็นแบบนี้ อะไหล่ที่มันสึกหรอเร็ว เป็นอะไหล่สิ้นเปลืองเนี่ย ทางศูนย์ ทางร้านค้า เขามีสต็อกไว้เยอะแน่นอน คุณไม่ต้องเป็นห่วง รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนั่นแหละเพื่อนๆ อะไหล่ที่มันเป็นอะไหล่สิ้นเปลือง เขาจะสต็อกไว้เยอะ เราหาง่ายนะครับ เช่น น้ำมันเครื่อง น้ำมัน UDT หรือถ้าเป็นรุ่นอื่นก็เป็นน้ำมันยี่ห้ออื่นๆ ก็แตกต่างกันออกไปนะครับ พวกซีลล้อ พวกโซ่ข้างอย่างเงี้ย พวกยาง ไม่ว่าจะเป็นยางนอกยางใน พวกเบาะอะไหล่ภายนอกอ่ะ พวกไฟหน้าอย่างเงี้ย หรือว่าพวกหม้อน้ำ พวกปั๊มน้ำเนี่ย สายพาน ลูกปืนต่างๆ นะครับ อะไหล่พวกนี้มันเป็นอะไหล่สิ้นเปลืองนะครับ เขาจะสต็อกไว้เยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นอะไหล่ภายในห้องเกียร์ส่วนมากนะครับ ปัญหามันจะอยู่ที่พวกห้องเกียร์ พวกเสื้อเฟืองท้าย พวกอะไหล่ภายในเครื่อง อะไหล่ภายในเครื่องนะครับ มันมีหลายตัวที่เขาสต็อกไว้เยอะ มันหาง่าย แต่ว่ามันก็ยังมีอะไหล่หลายตัวเหมือนกัน ที่เขาไม่ได้สต็อกไว้ เพราะอะไร เพราะมันไม่ใช่อะไหล่สิ้นเปลือง เราต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ รถทุกรุ่นเลย รถไถอ่ะ ให้คุณคิดแบบนี้เลยนะ มันไม่ใช่อะไหล่สิ้นเปลืองเนี่ย เขาจะไม่สต็อกไว้ อะไหล่นานๆ ที่มันจะพังทีนะ บริษัทเขาทำรถออกมา เขารู้จุดบกพร่องของมันนะครับ ตัวไหนที่มัน นานๆมันจะพังทีอ่ะ 4-5 ปีถึงพังอย่างเงี้ย หรือว่าบางตัวเกือบ 10 ปีมันถึงพังอ่ะ เขาจะไม่สต็อกอะไหล่ไว้เยอะนะครับ เราถึงต้องสั่ง 4-5 วัน หรือบางทีเป็นเดือน 2 เดือนก็มี ไม่ว่าจะรถรุ่นไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าอะไหล่ที่มันเยอะเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันจะเยอะทุกอย่างนะ เขาจะแยกจำแนกออกเป็นอะไหล่สิ้นเปลืองกับอะไหล่ที่มันไม่สิ้นเปลืองนะครับ รถยนต์ก็เหมือนกันนะครับ คุณไม่ต้องไปรถไถของคุณหรอกเนาะ พวกมอไซค์ก็เหมือนกันนะ อะไหล่ที่มันแทบจะไม่พังเนี่ย มันไม่มีใครที่จะมาสต็อกไว้ ให้มันจมทุนเฉยๆหรอก คุณต้องเข้าใจนะ บริษัทลูกของเขาเนี่ย สาขาย่อยอะ นอกจากสาขาใหญ่เท่านั้นแหละ ส่วนอะไหล่ที่มันสิ้นเปลือง ผมการันตีนะครับ ยังไงมันหาง่ายอยู่แล้ว อย่างไม่มีจริงๆเนี่ย มันก็ต้องมีอะไหล่เทียบบ้างแหละนะ อะไหล่ที่มันสิ้นเปลืองอะ แต่ถ้าเป็นชุดเกียร์ชุดเฟืองท้ายนั่น ตัวที่มันไม่ได้เปลี่ยนบ่อยๆอะ มันก็ต้องรอบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไถรถยนต์ก็เหมือนกันนะ รถที่เป็นเจ้าตลาดเนี่ย อีซูซุ รถโตโยต้านะ ฟอร์ด มาสด้า พวกนี้นะครับ ใช่ว่าเขาเป็นเจ้าตลาดแล้ว เขาจะสต็อกอะไหล่ไว้ทุกตัวทุกชิ้น ทุกชิ้น อะไหล่มันมีกี่ตัวล่ะในรถนะ รถหนึ่งรุ่นเนี่ย อะไหล่มันมีกี่ชิ้น ให้คิดดูนะครับเพื่อนๆ และรถแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันมีกี่รุ่น อย่าเข้าใจผิดนะครับ ระหว่างรุ่นกับยี่ห้อเนี่ย ถ้าเป็นยี่ห้อก็จะเป็นชื่อแบรนด์ของเขา ถ้าเป็นรุ่นนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่เขาผลิตออกมา ยกตัวอย่างเช่น สมมุติแบรนด์กอไก่ ผลิตรุ่นออกมาก็จะเป็นรุ่น A B C D อย่างเงี้ยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ จะให้เขาสต็อกอะไหล่ไว้ทุกชิ้น ทั้งที่อะไหล่ตัวนั้นมันไม่ได้ค่อยได้เสีย มันก็ยากนิดนึงนะครับ เราก็ต้องทำความเข้าใจ เราต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยนะ บางทีจะไป ผมเห็นหลายคนนะ ไหนว่าเป็นรถเจ้าตลาดไง ไหนว่ามันดี อะไหล่เยอะ แต่ทำไมต้องรอเดือน 2 เดือนนะครับ ต้องรอเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์อย่างเงี้ย ก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ คุณต้องเข้าใจการตลาดของเขาด้วยนะ อะไหล่สิ้นเปลืองกับอะไหล่ไม่สิ้นเปลือง ถ้าคุณอยากรู้ว่า เฮ้ย ทำไมเขาถึงแบบนี้ คุณลองขายอะไหล่ดูนะครับ นะ ไม่ต้องเอารถทุกรุ่นหรอกเพื่อนๆ คุณขายรุ่นเดียวเนี่ย เอา ถ้าเป็นคูโบต้า เอารุ่น L5018 เนี่ย หรือ L47 เนี่ย เอาสองรุ่นไปเลย เอา คุณลองไปซื้ออะไหล่มาขายนะครับ เอาทุกอย่างเลยอะ ภายในตัวรถน่ะ ไปซื้อมาสต็อกไว้เลยนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่า เฮ้ย ทำไมอะไหล่ที่มันไม่ค่อยได้เปลี่ยน เขาถึงจะไม่ค่อยสต็อกกันนะ คุณจะรู้ คุณจะถึงบางอ้อเลย ไม่ใช่ว่าจะพิมพ์อย่างเดียวนะครับ ฟังไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้ห่าเหวอะไรเลย จะพิมพ์จะเม้นอย่างเดียวนะครับ บางคนนี่รีบ กลัวคนอื่นแย่งแป้นพิมพ์นะครับ ดูยังไม่จบเลย บางคนดูได้ 10 วิ 10 กว่าวิน่ะ จะพิมพ์แล้ว คือไม่ต้องเปรียบเทียบเอายี่ห้อไหนยี่ห้อหนึ่งหรอก เอาทุกยี่ห้อเลย เอาทุกยี่ห้อเลย ถ้าคุณอยากรู้ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ให้ลองไปซื้ออะไหล่มาขายดูนะครับ คุณถึงจะรู้ เอามาทุกชิ้นเลยภายในรถน่ะ เดี๋ยวคุณรู้เอง อะไหล่ที่มันเป็นอะไหล่สิ้นเปลือง คุณจะได้ขายบ่อย คุณจะสต็อกไว้เยอะ แต่ตัวไหนที่คุณไม่ได้ค่อยได้ขายเนี่ย เท่ากับว่าคุณต้องเอามาจมทุน จมทุน 10 ปี ค่อยได้ขายอย่างเงี้ย มันใช่เหรอ ดี คุณเอาเงินที่คุณจะมาสต็อกอะไหล่ที่มันจมทุนไปประมาณ 10 ปีเนี่ย ไปลงทุนอย่างอื่นมันจะไม่ได้กำไร แล้วเอาไป มันจะไม่เห็นเงินเร็วกว่ากันเหรอ ประมาณนั้นนะครับ ถ้าไม่เชื่อลองขายอะไหล่ดูว่า เฮ้ย มันทำไมมันถึงเป็นเหตุผลที่เขาทำแบบนี้ ทุกชิ้นนั่นแหละเพื่อนๆ มันจะมีชิ้นที่ไม่ได้พังบ่อย และก็พังบ่อยนะ เราต้องเข้าใจนะครับ ประมาณนี้ เข้าใจตรงกันเนาะ หรือมีอะไรสงสัยอีก เม้นเข้ามา